สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย ถ้าคุณผู้ชมเคยไปเที่ยวกรุงลอนดอนนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นด้วยกับป้อว่า นอกจากบรรยากาศนะคะ ที่เขาจะมีฝนตกแล้วก็อากาศหนาวชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ร้านอาหารที่เป็นอาหารอังกฤษจริงๆเนี่ยก็จะเป็นสเต็กชิ้นใหญ่ๆ เนื้อหมูเนื้อวัวนะคะ ชิ้นโตๆ มีมันฝรั่งทำรูปร่างหน้าตาต่างๆกัน หรือไม่ก็เป็นพายล้วนแล้วแต่คล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะนำเสน่ห์ไทยแท้ไปเติมให้กับอาหารของคนอังกฤษเข้านิดนึงค่ะทำให้มันซู่ซ่าขึ้น สไปซี่ขึ้นนะคะ จะได้อร่อยยิ่งขึ้นถูกปากคนไทยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าครัวทำกับข้าวกันนะคะคุณผู้ชม อังกฤษเนี่ยอากาศหนาวอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยคนอังกฤษจึงนิยมจิบน้ำชากันทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เราจะไปชมกันว่าวัฒนธรรมการดื่มน้ำชาเป็นมาอย่างไร เชิญชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วง Enchanting Knowledge กับ Honey ค่ะ ถ้าหากเราพูดถึง Tea Time เนี่ยนะคะ แปลตรงๆก็คือเวลาดื่มน้ำชาค่ะ การดื่มน้ำชานั้นก็เป็นประเพณีที่แพร่หลายไปทั่วโลกแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามองกลับไปที่ยุคแรกๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นประเทศจีนและญี่ปุ่นนะคะ ส่วนที่ยุโรปค่ะ เนื่องจากว่าชาวดัชนั้นเป็นชาติที่มีความชำนาญในเรื่องของการค้านะคะ จึงเป็นชาติแรกที่ได้นำใบชาจีนเข้าสู่ประเทศก่อนใครเลยละค่ะ ก็เลยทำให้การดื่มชานั้นแพร่หลายไปด้วยนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ การดื่มชาก็กลายเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ โดยเฉพาะที่อังกฤษค่ะ ชาวอังกฤษจัดเป็นชาติที่ดื่มชาเป็นลำดับ2ของโลกรองจากชาวดัตช์ความนิยมในการดื่มชานั้นมีมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 19 เมื่ออินเดียเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษ และคนแรกที่เป็นผู้นำประเพณีการดื่มชาเข้ามาในอังกฤษก็คือแคทเธอรีนแห่งบราเกนซาสมเด็จพระราชินีในสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 2 แห่งอังกฤษในระหว่างปี 1660 ถึง 1670 แต่ในระยะแรกก็จะเป็นประเพณีสำหรับชนชั้นสูงเท่านั้น เพราะชามีราคาค่อนข้างแพง ต่อมาเมื่อชามีราคาถูกลง การดื่มชาก็ได้มีการแพร่หลายไปยังบุคคลทั่วๆไปค่ะ คุณผู้ชมคะการดื่มชา Star English Tea เนี่ยนะคะ ก็จะมีดื่มกันหลายช่วงในแต่ละวันก็ดื่มหลายครั้งนะคะ แล้วก็แต่ละ period เนี่ยเขาจะมีชื่อที่เรียกต่างกันออกไปด้วยค่ะ เริ่มต้นจาก Early Morning Tea จะเป็นชาที่ยกมาเสิร์ฟบนเตียง เหมือนเป็น Morning Call ช่วยให้ตาสว่าง พร้อมรับวันใหม่แบบสบายๆ ไม่เพียงแค่ปลุกให้ตื่นขึ้น แต่ยังช่วยให้จิตใจรู้สึกผ่อนคลายอีกด้วยนะคะ จากชาถ้วยแรกแล้วก็มาต่อด้วย breakfast tea ค่ะ เป็นการดื่มชาในช่วงอาหารเช้า ปกติอาหารเช้าแบบอังกฤษจะมีอาหารมากมาย ทั้งน้ำ ผลไม้สด เบคอน ไข่ คอนเฟลกส์ เมนูปลา สลัด ขนมปังปิ้ง แล้วก็ชาอังกฤษสำหรับชาที่นิยมดื่มก็จะเป็นชาที่มีรสชาติค่อนข้างเข้มค่ะ คุณผู้ชมคะผ่านไปแล้ว 2 ช่วงค่ะ ช่วงที่ 3 ก็คือ Elevenses Tea นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว 11 เพราะฉะนั้นผู้ดื่มนั้นก็จะดื่มชาในช่วง 11 โมงไปจนถึงเวลาก่อนเที่ยง จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ กิจวัตรแบบนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นจากวิถีชีวิตของขุนนางในศตวรรษที่ 18 นะคะ เมื่อลุกขึ้นมาจากเตียงนะคะ ก็จะมีคนรับใช้นำชามาเสิร์ฟค่ะ ผู้ดื่มดื่มไปแล้วก็จะรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีค่ะ จากนั้นก็ถึงเวลาของ afternoon tea ชาที่ดื่มในช่วงเวลาบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ พร้อมมีแซนด์วิช บิสกิต หรือขนมเค้ก เป็นการรองท้องก่อนถึงอาหารเย็น เวลาของการดื่มชาต่อมาก็คือ High Tea ค่ะ เป็นการดื่มชาในช่วง 1-2 ทุ่ม เป็นเวลาที่ผู้ใช้แรงงานจะล้อมวงรอบโต๊ะอาหาร ดื่มกับคนในครอบครัว และที่เรียกว่า High Tea ก็เพราะว่าเชื่อมโยงกับความสูงของโต๊ะอาหาร เป็นคำที่ใช้เรียก Tea Time ของชาวบ้าน ที่ไม่ได้มีห้องทานข้าวแยกออกมาจากห้องรับแขกค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ Night Tea ค่ะ ที่จะดื่มกันหลังอาหารเย็นเพื่อความผ่อนคลายก่อนเข้านอนนั่นเองนะคะ บางคนก็จะมีการใส่เหล้ากลิ่นดีๆ หรือไม่ก็บรั่นดีเข้าไปในชาด้วยนะคะ เขาบอกว่าหลับสบายค่ะ ทั้งหมดนี่คือ Enchanting Knowledge นะคะ เดี๋ยวติดตามพี่ป้อกันในช่วงต่อไปกับเมนูแสนอร่อยฮันนี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับอาหารอังกฤษนะคะ ที่เราจะนำมาใส่เสน่ห์ของเราวันนี้ เราจะใช้ pork chop นะคะแทนสเต็กเพราะว่าปัจจุบันนี้นี่คนไทยจะรับประทานเนื้อน้อยลงแล้วนะคะ จะมี pork chop ที่มีซอสเก๋ไก๋มาก มี maple syrup แล้วก็ sage นะคะ แต่ว่าจะใส่เสน่ห์ของไทยก็คือพริกแกงแดงค่ะ ส่วนเมนูที่2นะคะเป็นเมนูที่จะรับประทานร่วมกับ pork chop นั่นเองค่ะ เราจะใช้มันฝรั่งนะคะ แล้วเราจะทำมันฝรั่งเนี่ยเป็นดอกไม้ สอดไส้ด้วยเบคอนนะคะ แล้วก็ bake ค่ะ เป็น baked potato แบบแฟนซีทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เราจะทำทีละอย่างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะคลุกมันฝรั่งซะก่อน คุณผู้ชมเตรียมมันฝรั่งฝานนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ใช้พิมพ์คุกกี้ตัดหรือว่ากดออกมาเป็นดอกไม้นะคะ จะเป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝานแล้วเจาะรูให้เป็นรูกลมๆแบบนี้ เป็นกลมๆก็ยังได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมเครื่องปรุง ในชามเล็กแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมจะนำพาสลีย์เป็นพาสลีย์สด นะคะ หาไม่ได้ก็ใช้พาสลีย์อบแห้งก็ได้ หรือผักชีฝรั่งนั่นเอง nutmeg นะคะ แล้วก็พาร์เมซานชีส 3 อย่างนี้คุณผู้ชมจะนำมาคลุก แห้งๆนะคะ เห็นไหมคะ คลุกแค่ง่ายๆ เตรียมไว้ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำเนย มาตั้งไฟนะคะ ซอเท่เนย แล้วจะใส่น้ำพริกแกงแดงไปครึ่งช้อนชานะคะ คุณผู้ชมนำมันฝรั่งนะคะ ถ้ามันฝรั่งของคุณผู้ชมตัดเป็นชิ้นที่หนานะคะ หนากว่านี้ คุณผู้ชมอาจจะต้องลวกหรือว่าต้มไว้สักนิดนึงนะคะ ให้มันสุกเร็วขึ้น แต่ถ้าทำบางๆเนี่ยก็ไม่จำเป็น นำเนยลงไปนะคะ คลุกเคล้าแล้วก็ซอเท่กับ พริกแกงของเรา ไฟเบาๆนะคะ ให้เนยละลาย เห็นไหมคะว่าพริกแกงแดงของเราก็จะเข้าไปอยู่กับเนย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลายเป็นอาหารฝรั่งขึ้นมาทันที คนอังกฤษเนี่ยคุ้นเคยกับเครื่องเทศของอินเดียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพริกแกงแดงของเราก็คงจะเข้าไปอยู่ในอาหารอังกฤษได้อย่างคุ้นเคยทีเดียวนะคะ เมื่อเนยละลายแล้วเราต้องการเพียงแค่เนยละลายนะคะ ไม่ต้องให้เดือดมากมาย คุณผู้ชมก็จะเท เนยที่ละลายแล้วเนี่ยค่ะลงไปคลุกกับมัน คลุกเคล้าให้มันเนี่ยนะคะ มัน ได้เนยแล้วก็ พริกแกงแดงนะคะ เครื่องแกงของไทยมันจะมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็หอมทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกันเราจะนำน้ำมันมะกอกนะคะมา drizzle หรือว่าเท sprinkle ลงไปใน ถาดของเรานิดหน่อย เคาะ ให้มันอยู่ทั่วไป มันฝรั่งของเราก็จะไม่ติดนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมจะเรียงมันฝรั่งที่คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วลงไปในถาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงกลางเนี่ยมันมีรูไว้มีเหตุผลนะคะ เราจะนำเบคอนที่คุณผู้ชมมีอยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ มาตัดครึ่ง แล้วคุณผู้ชมก็จะพับครึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วน ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วคุณผู้ชมก็จะได้เป็นเกสรของดอกไม้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลาง กดลงไปให้แน่น เห็นไหมคะ ลองทำอีกอันนะคะ พับครึ่ง แล้วก็ม้วน ให้แน่นนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้เป็นเกสร แล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางเลยนะคะ กดลงไปให้แน่น เห็นไหมคะ ก่อนจะนำไปเข้าเตาอบนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมซึ่งเป็นพาร์เมซานชีสนะคะ nutmeg แล้วก็พาสลีย์ที่เราผสมไว้โรยไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะ จนกระทั่งมัน golden brown คือสีน้ำตาลอ่อนเลยนะคะ เนื่องจากมันอบเบคอนของเราจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เราก็จะทำเมนูที่2เตรียมไว้เลย เพราะว่าจะต้องรับประทานด้วยกันค่ะ เราแนะนำนี่นะคะ น้ำพริกแกงแดงเช่นกัน คราวนี้เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งก็คือ1/1/2 ช้อนชานะคะ คุณผู้ชมนำน้ำสุก มาละลายลงไปนิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้คลุกกับ เจ้าตัว pork chop นะคะ มันจะได้ หมักได้ดีขึ้น ละลายกับน้ำสุกนะคะ เมื่อ chili paste ของเราหรือว่าน้ำพริกแกงแดงของเราเนี่ยลงไปเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็จะนำ pork chop นะคะ ลงมาคลุกเคล้า ละเลงให้ทั่วเลยนะคะ คุณผู้ชมจะหมัก น้ำพริกแกงนะคะ กับ pork chop ไปประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อ pork chop ของเราหมักได้ที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมน้ำมันมะกอกลงไปในกระทะนะคะ เล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็นำ pork chop ลงไป sear เลยค่ะ เมื่อ pork chop ของเราสุกนะคะ เราจะนำกระเทียม บุบ sauté ลงไป พร้อมทั้งใบเสจนะคะคุณผู้ชม ก็จะ sauté ลงไปใน กระทะเลยคลุกเคล้าไปนะคะไม่ต้องเอา pork chop ขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะนำ maple syrup นะคะ ใส่ลงไป sauté ไปสักพักหนึ่งค่ะ เมื่อเรา sauté นะคะ กระเทียม maple syrup แล้วก็ sage ลงไปเรียบร้อยแล้ว หมูเราก็สุกแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็จะนำหมูเนี่ยขึ้นมาเรียงในจานได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะนำซอส ตักราด ราด คราวนี้มันอบเบคอนของเราก็น่าจะ หอมแล้วก็อร่อยแล้วนะคะ กรอบแล้ว ตัวเบคอนก็จะสุกแล้วด้วย คุณผู้ชมก็จะนำออกมาจาก เตาอบ เหลืองน่ารับประทานมากเลยนะคะ คราวนี้เราก็ค่อยๆจัดลงไปในจานนะคะ เพราะว่าเป็นดอกอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ค่อยๆแคะ มันจะเป็นมันอบที่พิเศษแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ แต่ละดอกก็ใส่ลงไปในนี้ได้เลยข้างๆ Pork chop นะคะ สไตล์อังกฤษผสมไทย แล้วก็จะมีมันอบเบคอนของเราที่เป็นรูปดอกไม้นะคะ กรอบแล้วหอมแล้ว คุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะ มี spice ที่เก๋ไก๋มากเลยค่ะ ชาวอังกฤษนะคะ ได้รับอิทธิพลจากอาหารอินเดียมากมาย ดังนั้นเนี่ยเราลองผสมของไทยเข้าไปนะคะ รับรองค่ะว่าครอบครัวคุณผู้ชม ถ้าลองรับประทานแล้วต้องติดใจแน่ๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการสูตรอาหารวันนี้หรือวันไหนก็ตามนะคะ เขียนมาขอเราได้เลยตามอีเมล address ข้างล่างนี้แล้วเราจะส่งไปให้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ